โอเคครับผมก็สวัสดีคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องรถไฟไทย by Skate in the Roblox กันนั่นเองนะครับผมก็ นะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิว map รถไฟที่แบบว่าคนเขาเล่นเยอะสุดๆกันเลยนะนั่นก็คือ map หลังสวนเส้นทางรถไฟสายใต้นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปรีวิวนะครับผมนะ ก็นะครับผมมาเปิดมาต้นคลิปผมใส่ชุดพระเลยนะฮะ <laughs> นะครับ ก็อันนี้คือสถานีรถไฟอะไรเอ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งไปดูนะครับ อ่ะ อะไรเนี่ยสถานีรถไฟหลังสวนนั่นเองนะครับผมที่จริงมันอยู่ อยู่ข้างบนตรงนี้ก็ได้นะโอ้โหแต่ว่าค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะ ตรงนี้เขามีเอ่อศาลาพักนะครับผมอ่ามีป้ายด้วยอ่าเขาทำสวยอยู่นะ ตรงนี้คือควนหนีมุ้ยแล้วก็ตรงนี้คือคลองขนาน ซึ่งเขาทำได้ออกมาแบบเจ๋งมากๆนะฮะแล้วนี่มีพลุแล้วก็นกพิราบนะครับผม อ่า ส่วนป้ายหลังหลังสวนตรงนี้เนี่ย มันจะมีรถต๊อกต๊อกอยู่นะครับผมสามารถ มานั่งเล่นได้แล้วก็มาถ่ายรูปได้ด้วยนะครับผมนะ ก็อันนี้คือบ้านพัก อันนี้บ้านรถไฟแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูสำรวจสถานีกันเนาะนะครับ อ่า ไอจอตรงนี้เนี่ย ผมเคยถ่ายในช่องรถไฟไทยบายสเก็ตของจริงนะครับผมนะ ไอจอเนี้ยโคตรเหมือนจริงเลยนะครับเหมือนจริงมากนะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้คือระฆังสามารถตีได้ด้วยนะครับ แต่มันแบบ มันจะ แตกนะครับ เสียงแตกนะนะ แล้วก็มีเก้าอี้นั่งพักคอยผู้โดยสารนะครับ แล้วก็มีเอ่อชุดครับไอ้ใส่หลายอย่างเลยนะฮะ มีชุดพอขอรอกับชุดนอนายสถานีนะครับผมนะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองใส่สักชุดหนึ่งนะครับผมอย่างเอ่อชุดนายสถานีเนาะ กดได้ไหมเนี่ย โอเค กดได้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในหน่อยนะครับผม อ่ามาถึงมาอยู่ในข้างในแล้วนะครับผมมันมีปุ่มไอเนี้ย มันมันคือปุ่มจริงนะครับผมแต่นี่คือปุ่มปลอมนะอย่าไปกดมันนะครับ มันคือปุ่มมันปลอมมันจะไม่ได้ยินทุกอย่างเลยนะทุกคนนะล่าช้าอะไรก็ไม่ไม่มีอะไรได้ยินเลยนะ ก็เดี๋ยวจะมาดู อันนี้คือของจริงนะเดี๋ยวจะลองสมมติว่าไปท่าชนะก็ดูนะครับผม ครับเสียงแตกเลยนะทุกคนนะ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี หลังสวน เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา ต้นทางจากสถานี หลังสวน ปลายทางสถานี ท่าชนะ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่งขอบคุณค่ะ
อ่าโอเค แล้วก็ถ้าเกิดว่าขบวนรถจะจอดนะครับผมอ่าให้กดตรงกดตรงนี้นะ ประกาศชื่อสถานีเมื่อรถจอดนะครับ อันนี้คือความรู้ทั่วไปของรถไฟเลยนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานี หลังสวน ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
อ่านะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าขบวนรถจะออกแล้วอีกหนึ่งนาทีเนี่ยนี่ครับมันจะมีเขียนว่าหนึ่งอีกหนึ่งนาทีนะให้เรากดเข้าไปนะครับผม
โปรดทราบ ขณะนี้เหลือเวลาอีก หนึ่ง นาที จะได้เวลาปล่อยขบวนรถธรรมดา ออกจากสถานี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทาง โปรดขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยด้วย ขอบคุณค่ะ
อ่ามันซึ่งถ้าเกิดว่ามีขบวนรถจะจะรอหลีกขบวนอีกขบวนหนึ่งให้เรากดที่รอหลีกฮะ
โปรดทราบ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลา จะยังไม่ออกจากสถานี เนื่องจากจะต้องรอหลีกกับขบวนรถโดยสารในตอนหน้า โดยจะใช้เวลาประมาณ ห้า นาที ขอบคุณค่ะ
อันนี้คืออันนี้คือคือความรู้ทั่วไปแล้วให้ทุกคนลองไปกดเล่นเองนะครับผมอันส่วนอันนี้คือสถานีต่อไปนะครับผมซึ่งผมจะไม่กดเล่นเลยนะเดี๋ยวผมไปรีวิวอันอื่นต่อแล้ว อันนี้คือห้องประกาศนะครับผมช่องจำหน่ายตั๋วแล้วก็มีจอนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะ ไปอีกฝั่งนึงนะครับผม แล้วก็มีอันนี้คือร้านอะไรก๋วยเตี๋ยวโดนเด้งเหรอ ไม่ใช่นะมันคือร้านผลไม้นะครับผมนะ อ่านะผมอันนี้คืออีกป้ายหนึ่งนะ เออเดี๋ยวผมจะบอกนะก็คือวิธีการกดวิ่งในมือถือเนี่ยให้เรากดไปที่คำว่าวิ่งเลยนะครับผมมันจะวิ่งให้เองเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะวิ่งในคอมนะครับผมให้กดชิปนะครับผมกดชิปเพื่อวิ่งนะทุกคนนะ ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดู teleport ไปดูสถานีท่าชนะกันบ้างนะครับผมอ่าคลองขนานก่อนเลย อันนี้คือคลองขนานทั่วไปนะครับ ก็เหมือนหลังสวนนะครับแต่ว่าเสียงระฆังมันจะเพี้ยนไปหน่อยนะครับผมนะ อันนี้คือป้ายคลองขนานนะครับผมอันนี้นี่คือคือป้ายทั่วไปนะครับผมอ่านะครับอันนี้คือป้ายทั่วไปเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูอีกสถานีนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผมอ่าเราไปที่หัวมาด อ่าหัวมาดนะครับผมตอนนี้คืออันนี้คือไม่ใช่สถานีนะทุกคนนะอ่าอุ้ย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  ครับมันไม่ใช่สถานีนะมันคือที่รถตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันคือที่รถนะครับโอ้ยตุ้มนะครับแต่ว่าอดีตคือสถานีจริงๆแหละนี่ครับมันมีป้ายอยู่นะหัวมาดทางนี้ของขนานทางนี้ละแมอะไรพวกนี้นะเออแล้วก็มีเก้าอี้พักคอยผู้โดยสารนะครับผมแล้วก็มีป้ายเนาะแต่ว่าไม่มีธงนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูสถานีต่อไปกันเลยอันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมไป สถานีต่อไปละแม นะครับ ละแมเนี่ยนี่ครับ ก็เหมือนของจริงเลยเนาะสถานีละแมเนี่ยนะครับแต่ว่าที่เขา เมื่อก่อนเนี่ยไอคอมพิวเตอร์ประกาศแล้วเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับผมนะแต่ว่าเขาเปลี่ยนมาอยู่ด้านในซะแล้วนะครับแล้วก็มีช่องเออ
ศูนย์กลางระบบราง
ช่องจำ ห้องจำหน่ายตั๋วรายวันนะครับผมอุ้ยเสียงอะไรเนี่ย
ของประเทศ
อ๋อ สองห้าธนบุรีหลังสวนแต่ว่าอันเนี้ยป้ายไอจอเนี้ยมันจะไม่เหมือนหลังสวนนะครับผม นะ อันนี้ก็ปกติครับผมเดี๋ยวซึ่งชานชาลาเนี่ยต่างจากสถานีอื่นเลยนะค่อนข้างแคบหน่อยนะอ่าแต่ละครั้งก็ เหมือนหลังสวนเลยนะครับผมนะ อ่านี่ป้ายละเมนะครับผมทั่วไปโอ้โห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 ป้ายละเมนะครับผมเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งนึงนะ ป้ายละเมเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าที่จริงละเมน่าจะมีสองชานชาลานะแต่ทำไมมีอันนี้ด้วยเนี่ยเออแปลกดีเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นความเป็นจริงเดี๋ยวผมไป search ค้นหาดูก็ได้นะว่าละแมมีแบบนี้ไหมนะครับผมก็ไปต่อสถานีต่อไปกันเลยนะครับผมเอ้ยไม่ใช่เบื้องรถไฟเดี๋ยว ผมขอ teleport ไม่ใช่เหรอ โอเคครับผมเดี๋ยวผม teleport ไป บ้านด่วน อ่าโอเคตอนนี้อยู่ที่บ้านด่วนกันแล้วนะครับผมซึ่งบ้านด่วนอ่ะ จะเป็นสถานีสุดท้ายแล้วก็สถานีในเขตชุมพรนะครับผมนะ อ่าบ้านด่วนนะครับผมก็ทั่วไปเลยนะมีระฆังอยู่นะว่ามันจะเสียงแตกเหมือนของขนาดไหม โอ้ไม่ค่อยเหมือนกันมากนะแต่ว่า เสียงแบบ ส้มๆอ่ะอันเนี้ยอ่าบ้านด่วนแต่ว่ามันจะไม่เหมือนป้ายของจริงเท่าไหร่นะผมบ้านด่วนเนี่ย นะครับอุ้มนะครับ อ่าเดี๋ยวขอดูป้ายสถานีสิ โอ้ ก็ก็ใช้ได้นะทุกคนนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูสถานีต่อไปกันเลยว่าจะเป็นยังไงอ่าไปแล้วไปที่ teleport ครับแล้วก็สถานีคันธุลีนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่คันธุลีแล้วนะซึ่งคันธุลีเนี่ยทราบจะดีนะครับว่าเป็นสถานีสุดท้ายและสถานีแรกในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะทุกคนนะที่จริงแบบนี้ผมอยากจะทำไม่ถึงสุราษฎร์อยากจะให้เขาทำถึงสุราษฎร์เลยเนาะ นะอันนี้คือละแมนะครับเอ้ยอันนี้คันธุลีนะครับผม อ่าอันนี้คือห้องสถานีปกตินะครับผมแล้วก็ระฆังก็ ก็เหมือนหลังด่วนนะครับผมหลังด่วนนะ อ่าคันธุลีนะครับผมแล้วก็มีห้องน้ำนะซึ่งเดี๋ยวเราไปดูสถานีต่อไปว่าจะ มีจะแตกต่างออกไปกันหรือไม่อ่าไปโดนทูบนะครับผมโอ้โห ผมรู้สึกเออไม่ใช่บ้านด่วน อาย นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ ดอนทูบแล้วนะครับผมอ่านี่ครับเขาว่าดอนทูบท่าชนะกับคันธุลีเนาะแต่ว่าครับโอ้ย แหลกเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนนะโอ้โห ผมเล่นมานานแล้วเนี่ย แหลกได้ไงก็ไม่รู้นะอันนี้คือทั่วไปเลยนะครับผมเสียงระฆังก็เหมือนเดิมนะทุกคนนะ ซึ่งสถานีสุดท้ายบอกเลยมีอะไรที่เด็ดสุดๆนะครับผมอ่าอันนี้ป้ายเหมือนเดิมนะครับผมอาคารสถานีก็สองชั้นนะทุกคนนะอ่าเพราะว่ามีบันไดนะครับแล้วก็อันนี้คือไฟแจ้งเตือนขบวนรถจะมานะครับก็ลืมรีวิวไปเลยนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวไปดูสถานีสุดท้ายเลยดีกว่าสถานีท่าชนะจะว้าวขนาดไหนไป ถึงสถานีท่าชนะแล้วนะครับซึ่งความว้าวที่ ที่มีอยู่ตัวเนี้ยคืออะไรรู้ไหมทุกคน นี่ครับมันไม่มีระฆังทุกคนแล้วผมจะเคาะระฆังยังไงนะครับผมซึ่งมันไม่มีอยู่แล้วเนาะระฆังนะก็ใช้สัญญาณนกหวีดที่อยู่ช่องกระเป๋าอย่างเดียว ว่ารถจะมาแล้วอะไรพวกนี้น่ะ แล้วก็มีนี่ไหม มีไฟว่าไฟวาบแจ้งเตือน อ่าเนี่ยมีพอดีเลยนะครับผม มันสามารถเข้าได้เหมือนเดิม แต่ว่ามันจะไม่มีอีกจอหนึ่งที่หลังสวนนะทุกคนนะ ก็ก็ก็เป็นเท่านี้เลยนะครับผมสำหรับสถานีรถไฟเนาะก็เดี๋ยวไปรีวิวอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคือระบบเสกรถไฟนะครับ อ่า เพิ่มรถไฟนะครับผม อันนี้คือให้ให้เลือกว่ารถไฟจะเอารถไฟอะไรบ้างนะครับผมนะ อ่า เลือกเดี๋ยว อันนี้คือรถจากเอ่ออัลสตอมแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดทำไมไม่ออกมา อ่าฮิโรชิ นะครับผม ถ้าผมกดอัลสตอมไม่ออกมา อ๋อ ที่จริงมันต้องกดบวกนะทุกคนนะ เพราะว่าไอ้ตรงแผ่นตรงเนี้ยมันจะพังหน่อยแล้วทุกคนนะ ต่อไปครับผม จี เอ ครับ จี เอ คือทั่วไปเลยนะครับผมนะ ส่วนรถจักรน้องใหม่ที่อยู่ในแบบนี้คือ คิว เอส วาย นะครับผม นี่ครับ คิว เอส วาย นะครับผม อ่า ก็ไปเดี๋ยวไปรีวิวตู้กันก่อนนะครับผมนะ อันนี้คือ ตู้ อันนี้คือตู้บชสทั่วไปนะครับผมที่ทุกคนเห็นกันทุกวันนะครับผมนะบชสที่ทุกคนเดินทางนะครับผม ส่วนอันนี้คือบชสประเภทควีนแลนด์นะครับผม ซึ่งไอ้บชสคันนี้เป็นบชสที่หายากนะครับผมเพราะว่า ส่วนมากจะพ่วงเป็นกับเอ่อรถชานเมืองกับรถธรรมดานะครับผมนะ ซึ่งรถธรรมดามันก็มีนะ แต่ว่านั่นแหละ มีนั่นแหละนะครับผม นะนะครับผม ส่วนคันต่อไปครับผมคือตู้ เจ อาร์ West นะครับผม ซึ่งคันนี้บอกเลยนะ ก็ เห็นแค่ คือ ขออนุญาตพูดหน่อยนะครับ คือรถ เจ อาร์ West เนี่ย จะมีโอกาสพ่วงในขบวนรถประเภทรถพิเศษโดยสารอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับผม ส่วนต่อมาครับคือรถนอนโตเกียวนะครับผมนะ รถนอนชั้นสองนะครับผม ซึ่งก็จะพบเห็นในทั่วไปนะครับผมจะพ่วงในขบวนรถเร็ว รถด่วนและรถด่วนพิเศษนะครับผม ส่วนสุดท้ายแล้วนะครับผม สุดท้ายเลยคือตู้นอน ซี เอ็น อาร์ นะครับผม ซึ่ง ซี เอ็น อาร์ เนี่ย มันจะมี มันจะพ่วงเฉพาะขบวนรถเฉพาะนะครับที่การรถไฟเดินให้นะครับ อย่างมีขบวนเก้าขบวนสิบขบวนยี่สิบสามขบวนยี่สิบสี่ขบวนยี่สิบห้าและขบวนยี่สิบหกและขบวนสามหนึ่งกับสามสองนะครับผม อ่า ก็เท่านี้นะครับสำหรับตู้พวกตู้แบบตู้โดยสารนะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวรถดีเซลรางกันดีกว่า ซึ่งตอนนี้รถดีเซลรางที่มีอยู่ตอนนี้คือเดวูนะครับผมนะ นี่ครับเดวูนะครับ ยังมีแค่เดวูอยู่เลยนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปพาทุกคนไปรีวิวเสกรถไฟนะครับผม อ่า เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ ก็ซึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิวการเสกรถดีเซลรางก่อนนะครับผมนะ อ่ะ ครับผมให้เรากดไปที่ อ่ะ นะครับผม อ่า ให้เรากดไปที่ตัวบวกนะครับผม อ่า ซึ่งให้ทุกคนสังเกตตรงแถบข้างล่างนะครับผมไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วนะครับผมกดยืนยันนะครับผม แล้วก็ให้เราเลือกว่าเราจะอยู่ชั้นชลาไหน แล้วก็สถานีไหนนะครับ ผมเอาชั้นหนึ่งหลังสวนนะครับ โอเคแล้วทุกคนนะ โอเค นี่คือการวิธีการเสกรถไฟนะครับผมส่วนอันนี้คือวิธีการขับรถไฟนะทุกคนนะถ้าเกิดว่าเป็นโทรศัพท์เนี่ยให้ทุกคนกดเร่งรอบเครื่องยนต์นะครับผมนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคอมเนี่ยให้ทุกคนกดเอ่อตัว E กับตัว Q ถ้าเกิดว่าอยากจะกดเดินหน้าเนี่ยอันนี้ครับอันนี้คือรถรอบเครื่องยนต์คือรถเบรกนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะเล่นในคอมใช่ไหมมันจะไม่มีสองปุ่มนี้ทุกคนมันจะมีเฉพาะปุ่ม E กับปุ่ม Q นะผมซึ่งปุ่ม E คือปุ่มเร่งรอบกับแล้วก็ปุ่ม Q คือปุ่มลดรอบนะครับผมก็ ซึ่งเดี๋ยวผมไปซึ่ง อันนี้คือแดวูธรรมดายังใช้ไม่ได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะไปรีวิวอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวลบก่อนนะครับ อ่าก็สามารถเสกรถไฟก็ได้นะครับผมส่วนเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเสกพวกรถจักรและตู้โดยสารนะครับไปที่รถไฟทั่วไปเหมือนเดิมนะครับผมจะเอารถจักรอะไรก็แล้วแต่นะผมส่วนตัวผมเอารถจักรอัสตอมนะกดบวกเหมือนเดิมนะกดโค้ชนะครับผม โอเคจะเอาบชสกี่ตู้ก็ได้นะครับผมแต่ว่ามันเขาจำกัดไว้แค่หกตู้นะทุกคนนะ โอเคเสกเลยนะครับผม ก็พ่วงแค่หนึ่งตู้นะครับผมอ่าวิธีการพ่วงนะครับ โอเคเนาะ เสียงหวีดก็ดังดังนะครับผมก็โอเคครับผมก็วันนี้นะครับก็จบกันแค่นี้นะครับโอ้ผมลืมนะครับผม แต่ว่า ลืมระบบอีกอย่างหนึ่งนะผมคือระบบลบรถไฟนะครับ ขอลบเอ่อเครื่องนี้ก่อน โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการลบ ตู้โดยสารกับรถไฟออกนะครับผมนะก็เสกเหมือนเดิมเลยนะครับผม หลังสวนโอเค เดี๋ยววิธีการลบนะครับผมนะจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับแล้วแต่นะให้ทุกคนนะครับไปที่กดรถม้านะครับผมนะก็คือลบรถม้านั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งรถเขาจะหายไปเลยแล้วก็วิธีการลบรถจักรก็คือ เออกดไว้ที่ถังขยะตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดว่า ซึ่งเราต้องกดสองทีนะครับผมถ้าเกิดว่ามันขึ้นไฟแดงๆอย่างเงี้ยให้เรากดอีกทีหนึ่ง โอเคแล้วมันก็จะลบได้ไหม อ่า เฮ้ย หาเนี้ย อ่ะเอาไว้นะครับผมกดถังขยะกดที่นะครับผมแล้วมันก็จะ ลบให้อัตโนมัตินะครับผมโอเคก็เป็นเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับแมปหลังสวนรถไฟไทยสายใต้แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยผมจะมาลองทำขบวนรถแบบจริงๆให้ดูนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ